คอมเมนต์นี้ถามในคลิปที่อังพูดถึงเรื่องฟิลเลอร์ใต้ตานะคะ ถามว่าข้างละไม่เกินหนึ่งซีซีหรือสองข้างรวมกันไม่เกินหนึ่งซีซีคะอ่ะสำหรับฟิลเลอร์ใต้ตา เน้นนะคะ ดอกจันนะคะว่าเฉพาะบริเวณใต้ตาไม่ได้พูดถึงบริเวณหน้าแก้มนะ ถ้าบริเวณใต้ตาเนี่ยสองข้างไม่ควรเกินหนึ่งซีซีไม่ควรเกินหนึ่งซีซีนะ เพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของเป็นก้อนตามมาได้ ควรจะหยอดแบบน้อยๆ แล้วก็จริงๆ การแก้บริเวณใต้ตา เราจะต้องมาดูบริเวณช่วงหน้าแก้มหรือว่า mid face ก่อนว่ามีปัญหาไหม ซึ่งโดยส่วนมากเนี่ยเวลาอายุมากขึ้นอ่ะ ชั้นไขมันบริเวณ mid face อ่ะมันจะ loss ไปอยู่แล้ว ดังนั้นการแก้ไขถ้าอยากได้ความเป็นธรรมชาติ ดูละมุนเป็นธรรมชาติเนี่ยก็ควรจะปรับแก้บริเวณ mid face ก่อน mid face ชั้นลึกก่อน แล้วค่อยมาเก็บรายละเอียดบริเวณใต้ตา ดังนั้นถ้าถามปริมาณที่ต้องเติมเฉพาะบริเวณใต้ตานะ เน้นนะ เฉพาะบริเวณใต้ตาเนี่ยมันไม่ควรเกินหนึ่งซีซี แต่ถ้าเกิดว่ารวมกับบริเวณ mid face แล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบสามซีซี สี่ซีซีได้ ดังนั้นต้องแยกตำแหน่งให้ได้ก่อนนะว่า ใต้ตาคือตรงไหน mid face คือตรงไหน มันคือจุดที่ใกล้เคียงกัน แต่ว่าเป็นคนละตำแหน่งกัน อังกลัวมากเลยกลัวว่าต่อไปแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจผิดแล้วเอาคำตอบเนี้ยไปบอกกับคุณหมอหน้างานที่เจอหน้าเรา <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็เน้นย้ำอีกรอบนึงนะว่าใต้ตาก็คือตรงบริเวณนี้ อืม ตรงนี้นะไม่ควรเกินหนึ่งซีซี แต่ก็มันไม่ได้มีอะไรตายตัวนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยขึ้นกับการตรวจแล้วก็การประเมินของคุณหมอที่เจอเราอีกทีนึง ดังนั้นก็อยากให้เชื่อตามสิ่งที่คุณหมอที่เจอเราได้ตรวจร่างกายเรา เขาแนะนำเนาะว่าควรทำหัตถการอะไรบ้างก็เชื่อตามนั้นเนาะ สิ่งที่อังเล่าสิ่งที่อังแชร์เนี่ยก็เอาไว้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจละกันค่ะ